คำถามที่สองก็เป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่เรียกว่าเครื่อง จี ที นะครับซึ่งใช้ตรวจหาสาร ซึ่งเป็นยาเสพติดยาบ้านะครับ มีการแสดงความห่วงใยครับว่า สมราคาหรือเปล่ามีประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับก็ขอเรียนอย่างนี้ครับว่าในอดีตเนี่ยมีการซื้ออุปกรณ์ตัวนี้มานะครับถามว่าใช้แล้วได้ประโยชน์ไหมก็ได้ประโยชน์นะครับแต่ว่าก็มีการพบครับว่ามันมีจุดอ่อน คือเครื่องนี้เนี่ยเท่าที่ผมได้พูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือว่ามีจุดอ่อนตรงที่ว่ายังต้องอาศัยเรื่องของกระแสไฟฟ้าในตัวคนที่ใช้ เพราะฉะนั้นบางทีสภาพของตัวบุคคลที่ไปตรวจเนี่ยครับ ถ้าอาจจะพักผ่อนน้อยไปไม่มีความพร้อมเนี่ยก็จะทำให้เครื่องนี้เนี่ยขาดประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยแนวที่ทางปปส.เขาดำเนินการเนี่ยก็คืออุปกรณ์ในแบบเดียวกันครับแต่ว่า อาจจะเรียกว่าคนละยี่ห้อหรือคนละชื่อที่มีพลังงานในตัวเองเนี่ยจะถูกนำมาใช้แทนนะครับซึ่งก็จะมีการจัดซื้อในลักษณะนี้ก็ขอเรียนว่า ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องซึ่งผมก็จะได้ไปติดตามนะครับเพราะว่าในส่วนที่มีการขอที่จะให้ซื้อใหม่นั้นผมก็ให้ไปทำรายละเอียดมาว่า ควรที่จะซื้ออุปกรณ์ประเภทไหนอย่างไรนะครับแต่ว่าก็ขอยืนยันนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาที่มีการใช้เนี่ยก็ได้ผลส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีการรับทราบจุดอ่อนในเรื่องนี้แล้วก็มีการรายงานให้ผมทราบในระดับหนึ่งแล้วนะครับ อาจจะพักผ่อนน้อยไปไม่มีความพร้อมเนี่ยก็จะทำให้เครื่องนี้เนี่ยขาดประสิทธิภาพอาจจะพักผ่อนน้อยไปไม่มีความพร้อมเนี่ยก็จะทำให้เครื่องนี้เนี่ยขาดประสิทธิภาพอาจจะพักผ่อนน้อยไปไม่มีความพร้อมเนี่ยก็จะทำให้เครื่องนี้เนี่ยขาดประสิทธิภาพ เนี่ยก็คืออุปกรณ์ในแบบเดียวกันครับแต่ว่า อาจจะเรียกว่าคนละยี่ห้อหรือคนละชื่อที่มีพลังงานในตัวเองเนี่ยจะถูกนำมาใช้แทนนะครับซึ่งก็จะมีการจัดซื้อในลักษณะนี้และชื่อที่มีพลังงานในตัวเองเนี่ยจะถูกนำมาใช้แทนนะครับซึ่งก็จะมีการจัดซื้อในลักษณะนี้และชื่อที่มีพลังงานในตัวเองเนี่ยจะถูกนำมาใช้แทนนะครับซึ่งก็จะมีการจัดซื้อในลักษณะนี้